วันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานแถลงข่าว ศิริราชเปิดให้บริการผู้ป่วยนอกแบบใหม่ OPD New Normal ในภาวะผ่อนปรนโควิด สิบเก้า เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม สู่ชีวิตวิถีใหม่ของการมารับบริการผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการให้บริการแก่ผู้ป่วยอย่างมีมาตรฐาน เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องกรณีไม่สะดวกมาพบแพทย์ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสิทธิ์ วามวานิช ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัย นพมณีจำรัสเลิศ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มนศักดิ์ชูโชติรส รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช รองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์ รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมด้วย ณ ห้องจุฬาภรณ์ ตึกสยามินทร์ โรงพยาบาลศิริราช